เอาล่ะ วันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทัศนศึกษากับโรงเรียน ซึ่งสิ่งที่ผมจะต้องไปในตอนนี้ก็คือ ไปโรงเรียนก่อน แต่ว่าสถานที่ที่ผมต้องไปก็คือ สวนสัตว์โคราช แล้วก็ห้าง terminal21korat เวลาตอนนี้ก็ ตี 5:51 รถจะออก 6 โมงเหลืออีก 9 นาทีนะครับ มืดมากเลย พอพระอาทิตย์ขึ้นก็สว่างขึ้นเอง ผมก็ ไม่เคยไปห้าง terminal21korat นะครับ แล้วก็ ไม่เคยไปสวนสัตว์โคราชนะครับ ผมก็อยากรู้ว่ามันจะสนุกสักแค่ไหน ถึงแล้วนะครับที่นี่ก็คือสวนสัตว์โคราช หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ สวนสัตว์นครราชสีมา ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้า ตอนนี้ผมก็เช่าจักรยานมาแล้วนะครับ ก็จะไปดูว่าด้านในสวนสัตว์เนี่ยมันมีอะไร ไป ลุย
ฝั่งนู้นด้วย
ไม่รู้ว่าทางนี้มันมีอะไรนะครับ แต่ว่า จะลองปั่นไปดู ไม่รู้ว่าตัวนี้เขาเรียกกันว่าอะไรนะ แต่ว่า มัน ก็สวยดี ด้านบน นกกระยางหรือเปล่า หรืออาจจะใช่ก็ได้ มันก็จะมี ตัวสีแดงนะครับ ปากยาวๆ ชอบเกาะอยู่บนต้นไม้ มีบ่อน้ำ สำหรับสัตว์ภายในกรง กรงเมื่อกี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรหรือผมอาจจะ ตาไม่ถึงเองก็ได้ แต่ว่าผมเห็นแค่นั้น เจออีกตัวแล้วนะครับ เป็น ไม่มีบอกนะ ตัวนี้ก็สวยสวยดี ส่วนตรงนี้น่าจะเป็น อ๋อ เป็ด เป็นโซนเป็ด แต่กล้องน่าจะถ่ายไม่เห็น โซนตรงนี้ก็ไฮไลท์ของโซนนี้น่าจะเป็นนกตัวนี้แหละมั้ง มาให้อาหารยีราฟนะครับ
ตาสวย ตามันสวยอ่ะ
โอ้ มีนกยูงด้วย ว้าว แรด ตัวนี้ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย กล้องมันสั่นๆฮะ หมีควาย มาถึงอาณาจักรสัตว์นักล่า ก็จะมีเสือ สิงโตไฮยีน่านะครับ สิงโตตัวสีขาว กล้องอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าน่าจะเห็นเป็นสิงโตได้อยู่ เสือโคร่งนะครับ มีเท่าที่เห็นก็มี2ตัว สวัสดี นายเป็นไงมั่ง ยังโอเคอยู่ใช่ไหม แกอยู่สุขสบายดีใช่ไหมล่ะ อันนี้จะเป็นเสือดาวจุดดำ ก็ในป้ายมีบอกว่ามีเสือดำ แสดงว่าตรงแถวๆนี้ในนี้ต้องมีเสือดำ เหมือนไม่มีนะ หรือผมอาจจะไม่เห็นเองก็ได้ เสือจากัว หลบเนียนมากแทบไม่เห็นเลย อูฐ ว้าว อูฐตัวใหญ่นะเนี่ย อูฐเนี่ยมันอยู่ในทะเลทรายเป็นชีวิตของมัน เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องจัดสภาพแวดล้อมให้เหมือนกับทะเลทรายที่สุด ร้อนๆ ม้าแคระ เท่าที่เห็นก็มีอยู่2ตัว น่ารักดีนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นไดโนพาร์ค แก๊งเผือก ผลงานศิลปะระดับชาติ ชะนีหมีขาว เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับไดโนเสาร์ ตรงนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์คอยาว เอาตรงไม่ค่อยมีอะไรนะ อันนี้ Still Water น้ำนิ่งนะ อาจมีอะมีบา ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์คอยาวเหมือนกัน นึกไม่ถึงว่าในสวนสัตว์ที่นี่เขามีจำลองสัตว์สมัยก่อนด้วย ไดโนเสาร์นั้นคืออะไร ลิงเหรอ มั้งนะ เพราะมันกล้องมันถ่ายไม่ค่อยเห็น ตรงนี้ก็สุดทางเดินแล้ว นี่ก็ไทแรนโนซอรัสเร็ก ไดโนแลนด์ไม่ใช่ไดโนปาร์ค ช้างแมมมอธ อันนี้คือ อูราโอซอรัส ตรงนี้น่าจะเป็น โซนเกี่ยวกับไดโนเสาร์ อาคารเก่ามาก เขาอาจจะไม่ให้เข้าแล้วก็ได้ อันนี้ ไดโนเสาร์ เขาไม่มีบอกชื่อนะครับ แถวๆนี้ก็จะเป็นโซนของกวางนะครับ ก็ มีกวางเล่ร่อนหลุดอยู่ตัวหนึ่ง มันมีเขาก็แสดงว่ามันน่าจะเป็น กวางตัวผู้ ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าแต่ว่า มีกวางเป็นฝูงอยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ไม่ให้เข้า น่าจะเป็นห้องเก็บของเขา สวัสดี นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ แต่ว่าเหมือนกับว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า โซนนี้ถ้าสร้างเสร็จมันจะเป็น โซนของสัตว์อะไร คาบิบาร่านะครับ มีอยู่หลายตัวเลย นี่คือบ้านของเขานะครับ บ้านก็ ร่มเย็นเป็นสุข ก็น่าจะสบายมากสำหรับพวกสัตว์นะครับ มาลา ตัวมาลา มันน่าจะคล้ายๆกวาง ไม่คล้ายด้วย แต่ไม่รู้ว่ามันเหมือนกับตัวอะไรนะ โอ้โห ใหญ่มาก โซนช้าง นี่ตัวใหญ่มาก ช้างอะไรเนี่ย ช้างแอฟริกา หนักได้ถึง6 ตันเลยเหรอ หนักมาก ตอนนี้มันอายุอะไรเนี่ย อ๋อเฉลี่ย10 ถึง 14 ปี มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ ว้าว สูงได้4 เมตร ถือว่าตัวใหญ่มาก ถึงว่าทำไมบ้านมันล่มมันต้องใหญ่ตามไปด้วย เห็นอยู่ตัวเดียวนะเนี่ย ตัวกินมดยักษ์ ที่มันเล็มหาอยู่คงจะเล็มหามดละมั้ง เพราะมันชื่อว่าตัวกินมด นกกระจอกเทศ ตรงนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทศนะครับ ส่วนในนี้ก็บอกไว้ว่าจะมีในนี้จะมีม้าลาย มีนกกระจอกเทศ แล้วก็ยีราฟ แต่ว่า กวางมาจากไหนเนี่ย น่ารักดี นกกระจอกเทศตัวเป็นๆถ่ายในระยะใกล้นะครับ นี่คือลิงอูลังอูตัง ผมต้องปรับสว่างไม่งั้นไม่เห็น เพราะว่าเขาอยู่ในเงามืด นี่ก็จะเป็นที่ของฮิปโป กว้างใหญ่ เห็นฮิปโปอยู่ตัวเดียว อือฮึ ไปต่อดีกว่า เอาละ ตอนนี้จะไปดูสัตว์ตัวไหนต่อดี แถวนี้มีสัตว์น้ำไหม ฮู้ฮู้ดูสิ ตอนนี้ ปั่นจักรยานตากลม สนุกมากเลย ไป เดี๋ยวไปดูสัตว์น้ำกันต่อ แต่ละตัว ก็จะเป็นประเภทของตัวนาค ดูซิมีสักตัวไหม ไม่เห็นนะ อาจจะมีแต่ผมไม่เห็นก็ได้ อันนี้ ฮิปโปที่เพิ่งไปดูมาเมื่อกี้นี้ ปลาอัลลิเกเตอร์ ปลาอาราไพมา ไม่เห็นนะ น่าจะอยู่แต่ว่าผมไม่เห็น อ้าว เข้าผิดทาง ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายของนะครับ ด้านบนมันยังเหมือนมีจุด จัดแสดงอยู่ เหลืออีกแค่ 20 นาทีก็ต้อง ว่าจะไป ห้างเทอร์มินอล21 ไปกินข้าวกลางวัน โซนสัตว์น้ำก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ สนุกดีสามารถที่จะ มอบความรู้ได้ อาจจะยังไปไม่หมดแต่ว่า ต้องคืนจักรยานแล้วเพราะว่ามันจะหมดเวลา เหลืออีกแป๊บเดียว คือผมต้องรีบขึ้นรถไปที่เทอร์มินอล21สิ คือจักรยานคันนี้ที่ผมเช่ามานะครับ ไปห้างเทอร์มินอล21ต่อ ไปกินข้าวกลางวัน ลุย สวัสดีครับพี่โน ใช่แล้ว ตอนนี้มา ถึงเทอร์มินอล21แล้ว
ถ่ายรูปกับจูม
ฮาร์เบอร์แลนด์ จำลองว่ามีรถอยู่ด้านบนนะครับ เป็นรถคันเล็กคันจิ๋ว นี่ ก็จะมีสะพานตกแต่งมีรถด้วย เป็นสะพานแขวน นี่เติมเงินในบัตรมาเรียบร้อยแล้ว ไปดูกันว่ามีข้าวอะไรขายมั่งเติมมา100 บาท จะต้องซื้ออาหารในงบ100นี่นะครับซื้อข้าวมาแล้วเป็น เมนูสเต็กเนื้อปลา fish and chips เมนู fish and chips ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมจะลองชิมดู นี่ อร่อย ใช้ได้เลย รสชาติอร่อย กินข้าวเสร็จแล้วครับก็ ยังมีเวลาเหลืออยู่40กว่านาที
Everybody there.
ก็ คงจะมีแค่นี้แหละเพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว อีก10 นาทีเขาก็เรียกขึ้นรถแล้ว ตอนนี้ก็เป็นขากลับกำลังเดินทางลงไป กลับไปที่รถ ไม่ตอนนี้เกือบตกรถแล้ว คันไหน
เราออกไปอยู่ยัง
ฮะ ไม่รู้ โอ้โห เกือบตกรถแล้ว
ซื้อของนิดหน่อย
ก็ ก็ลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบทริปเป็นที่เรียบร้อย เป็นทริปที่ สนุกมาก ได้ไปดูสัตว์ต่างๆ สนุกตรงได้ปั่นจักรยานนั่นแหละ ได้ไปสวนสัตว์โคราช เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ไปห้าง เทอมินอล21 ก็จากนี้ก็เนื้อหาก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า